อันนี้นะคะเป็นชีวภัณฑ์เรืองแสงสิรินรัศมีนะคะ ก็เป็นเชื้อจุลินทรีย์ชนิดหนึ่งของกรมวิชาการเกษตรที่ว่าได้แจ้งให้เกษตรกรนะคะนี่นะคะ ประสิทธิภาพนะคะจะควบคุมโรครากปม แต่กา โรคไส้เดือน ฝ้อยต่างๆในในพืชนะคะ เนี่ยเช่นในพริกหรือว่าในมะเขือเทศ วิธีการใช้ก็คือใช้ได้ได้ได้หลายแบบเลยนะคะเอาก้อนเห็ดนี่ย่อยสลายแล้วก็ ผสมกับดินปลูกแต่นี่วันนี้ยิ่งจะใช้วิธีการย้อยแล้วก็ใส่เลยค่ะ นี่นะคะ หน้าตาน้องจะประมาณนี้
อันนี้ก็เป็นชีวภัณฑ์ของเห็ดเรืองแสงนะสิรินรัศมี ถึงวิธีจ่ายค่ะอันนี้จ่ายวิธีโยยทะไลนะ ให้มันโยยไปในต้น พริก เนี่ย
เราขย้ำให้มันเป็นชิ้นเล็กๆนะคะแล้วก็โรยๆให้รอบต้นไม้ที่เราเอาไปใช้ควบคุมเลยค่ะเติมเหมือนเราเติมปุ๋ยธรรมดาเลยนะคะ แต่ถ้าให้เกิดประโยชน์สูงสุดนี่ให้ใช้ตอนเย็นค่ะและรดน้ำห้าไร่ปิดอย่าให้โดนแสงนะคะ
อืมเนี่ยโอเคนะครับผม
นี่ค่ะ หลังจากที่เราโรยไปรอบๆแล้ว ลักษณะของขี้เลื่อยก็จะอยู่หน้าตาประมาณนี้เลยเราใช้น้ำรดอีกครั้งนะคะ แล้วก็ห้าได้ปิดเอาไว้อย่าให้โดนแสงเยอะใช้ตอนเย็นที่ไม่มีแสงนี่จะดีเยี่ยมเลยค่ะแต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดมีเวลา นี่นะคะวิธีการใช้ในอัตราการใช้นะคะ วิธีการใช้ดีว่ายิ่งใช้ไปเหมือนกี้ก็คือขยี้ก้อนเชื้อเรื่องแค่เรื่องแซงเลยนะคะให้ย้อย
ไม่อยู่ไหนหมดแล้ว
แล้วก็โรยให้รอบต้นนะคะ
มันหมด มันหมด
จริงๆแล้วเราสามารถใช้ได้กับทุกพืชเลยนะคะไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นพืชพืชผักนี่ก็ใช้กับไม้ประดับอื่นๆก็ได้ไม่ได้มีผลไรเลยนะคะ วิธีการใช้ก็เหมือนเดิมเลยค่ะนี่ค่ะขยี้ก้อนให้ย้อยๆลงแต่ว่ายิ่งก็จะใช้กระเบื้องปิดเอาไว้เนี่ยเพราะว่าป้องกันไก่มันเคี้ย ย้อยๆโรยๆไปเลยค่ะการเกษตรแบบยิ่งคือง่ายๆสบายๆไม่มีอะไรพิษ การเกษตรแบบยิ่งก็คือ การทำที่เป็นอะไรหายง่ายสบายๆทำแล้วมีความสุขแค่นั้นก็พอค่ะนี่เลยค่ะก็โรยไปเรื่อยก็จะเซ็ตครบเม็ดทุกต้นแล้วนะคะ จริงๆแล้วเห็ดเรืองแสงสิรินรัศมีนี้เขาแนะนำให้ไปใช้เกี่ยวกับโรครากหนาวโคนหนาวในทุเรียนนะคะที่เกิดจากเชื้อไฟทอปธอราแต่พอดียิ่งไม่มีทุเรียนต้นใหญ่ที่เป็นแผลยิ่งก็เลยเอามาใช้ เกี่ยวกับอ่าเนี่ยค่ะพืชผักได้เกี่ยวกับพวกรากปมเพื่อนๆท่านใดสนใจเห็ดเรืองแสงสิรินรัศมีนี่ก็ก็ไปติดต่อข้อ ก้อนเฮ็ดได้ฟรีๆนะคะ ที่กรมวิชาการเกษตรหรือว่าที่ศูนย์วิจัย และพัฒนาการเกษตรของทุกจังหวัดนะคะ เขาเขาก็จะมีแจกมีเครือข่ายติดต่อไปได้ แต่ส่วนใหญ่ที่ศูนย์กลางที่จังหวัดกรุงเทพมหานครนี่นะคะก็จะมีแจกจ่ายนะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจก็ยิ่งแนะนำเลยค่ะ ใช้ดีค่ะ ยิ่งลองใช้มาเยอะแล้ว ถ้ายังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนมีพลังขอ
เจอกันคลิปหน้า
ขอให้ทุกคนมีพลัง ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ หลังจากนั้นก็รดน้ำสักนิดนึงเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับตัวเชื้อนะคะ นี่เลยค่ะ รากไม้ของตัว ฟาโรห์ของยิ่งค่ะ เห็นแล้วชื่นใจมากำลังแตกอยู่ แต่ขอให้รอจากไกลนะคะเนี่ย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ